ยิ้มหน่อย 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 ยิ้ม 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 ยิ้ม
แต่ชั้นอนุบาลนะครับอนุบาล2ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับมีนักเรียน 220 คนนะครับ โดยมีท่านผู้อำนวยการก็คือว่าที่ร้อยตรีวีรชัยทวีสารนะครับ มี
โรงเรียนนะครับก็คือสีเหลืองน้ำเงินนะครับนักเรียนทั้งหมด 67 คนนะครับนักเรียนประจำโรงเรียน 67 คนครูนะครับบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 ท่านสิ่งแวดล้อมใส่ใจสิ่งแวดล้อมดีพร้อมสุขภาพนะครับ นั่นเป็นคำขวัญที่หนึ่งนะครับ เด็กหญิงชนัญญาเกาะแก้วดรัมเมเยอร์ไม้ที่2เด็กหญิงสุกัญญาสุรีดรัมเมเยอร์ไม้3เด็กหญิงกิติยาเนินงามป้ายประจำโรงเรียนครับเด็กหญิงจุฑารัตน์สุรีนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ครับเด็กหญิงกมลเนตร จักร
คำขวัญโรงเรียนวิชาการยอดเยี่ยมเปี่ยมด้วยคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาปรัชญาโรงเรียนปัญญานานารานังรัตตัง ปัญญาเป็น ปัญญาเป็นของมีค่าสำหรับมนุษย์นะคะสีประจำโรงเรียนสีชมพูฟ้า ผู้อำนวยการโรงเรียนนางวาสนาเกศโสระนะคะจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา8คน นักเรียนที่1เด็กหญิงกนกวรรณสลับศรีคนที่2เด็กหญิงพันธิตาพงศ์ก่อสร้างคนที่3เด็กพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายบัวเนตรอุไรล้ำเด็กหญิงณัฐการเสงรามนะคะอันนี้เป็นโรงเรียนบ้านนางอุดมค่ะซึ่งกำลังเดินผ่านท่านประธานในขณะนี้นะคะ
ตามด้วยขบวนสุดท้ายนะครับเป็นขบวนจากโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์นะครับ ขบวนสุดท้ายนั้นเป็น ขบวนที่5นะครับขบวนที่5เป็นโรงเรียนสี่เหลี่ยมนะครับ โรงเรียนสี่เหลี่ยมนะครับก็มีบุคลากรนะครับครูทั้งหมด9ท่านนะครับนักเรียนทั้งหมด79เจรจาคำพิรมนะครับสีประจำโรงเรียนนะครับสีเขียวเหลืองนะครับคทา ไม้ที่1นะครับเด็กชายอติชาติชวีนวลนะครับเด็กหญิงน้ำเพชรปิตาทสังดรัมเมเยอร์คทาไม้ที่3นะครับเด็กชายณัฐีเจริญพรเด็กหญิงณัชดาพิกุลทองเด็กหญิงณราชาควรชอบผู้ถือป้ายเด็กชายณัฐ ขบวนที่5
ต่อไปเป็นขบวนที่6นะคะซึ่งเป็น ขบวนสุดท้ายของการเดินพาเหรดในวันนี้นะคะ เป็นโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์ค่ะ ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 214 ท่าน ครูอัตราจ้าง 3 ท่าน ครูพี่เลี้ยงพิการ 1 ท่าน แล้วก็ธุรการอีก 1 ท่าน นักการภารโรง 1 ท่านนะคะ ขบวนพาเหรดดรัมเมเยอร์ไม้ 1 เด็กหญิงดวงพรแปงดาริยาดรัมเมเยอร์ไม้ 2 เด็กหญิงสุทธิตาบำรุงแคว้น ไม้ 3 เด็กหญิงหนึ่งฤทัยใยดี ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะ เด็กหญิงสุนิสาสุนทรภักดี เด็กหญิงอภิญญาคำวีระ ขบวนถือธงนะคะธงชาติแล้วก็ธงสีโรงเรียน ดุริยางค์ฝึกซ้อมโดยคุณครูธรรมรัตน์พิมโสภา และคณะครูโรงเรียนบ้านคลองสวรรค์ทุกคนค่ะ
ครับก็เป็นขบวนสุดท้ายนะครับกำลังเดินเคารพนะครับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะครับ โรงเรียนคอนสวรรค์ถือว่าเยอะครับนะครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพิธีกรนะครับท่านประเสริฐทาจันทร์นะครับและคุณครูสุทธิมันน้อยดำเนินนะครับครูจากโรงเรียนบ้านนาอุดม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้นะครับ
ครับถือว่า
ทั้ง 6 โรงเรียนด้วยนะครับ
เราก็ได้ทำพิธีเปิดอย่างสวยงามนะครับ ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติเชิญพักเรียบทนะครับให้ด้านหลังครับเรียนเชิญครับ
ท่าน นั่งพักนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ ช่วงเวลาจากนี้ต่อไปขอนำพาท่านผู้ชมครับ เข้าชมการแข่งขัน ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ 11 คนชาย ระหว่างโรงเรียนบ้านช่องยางชุมชุดเสื้อเกียรติเป็นขวัญกำลังใจกับนักกีฬาขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับนะครับ รายชื่อ 11 คนแรกของคอนสวรรค์ครับหมายเลข 40 ปะพังกรที่ได้เลื้อยครับแกนกลางของคอนสวรรค์ จังหวะนี้นะครับขออนุญาตทำความรู้จักสักครู่นะครับอัครวินนะครับจังหวะนี้เปิดมาเข้าทางหมายเลข 7 ธนาวินเลือกเปิดเข้ากลางจังหวะนี้